มาปฏิบัติร่วมกันนะในภาคเช้า นะ ประมาณ1 ชั่วโมง ที่เราจะ ให้อาหาร ที่มีคุณค่า นะที่มีประโยชน์กับจิตใจ นะเป็นวิธีการ ทำให้ชีวิตของเรานั้น นะมันมีพลัง นะชีวิตของพวกเราทุกคน นะขับเคลื่อน ด้วยพลัง นะ ร่างกายก็ต้องการพลังงานจากอาหาร อากาศ นะจาก การได้อยู่ในที่ที่ ปลอดภัย นะ แต่จิตใจของพวกเรา อาหารที่ต้องการที่แท้จริง นะคือความได้ สงบ แล้วก็ กลับมาอยู่กับ ที่ที่เขาจะได้เติมพลังชีวิตให้ตัวเขาเอง นะให้เขากลับมา อยู่ตรงนี้ นะอยู่กับปัจจุบัน ไม่ไปอยู่กับอนาคตที่ ไม่รู้จะเป็นอย่างไร นะยังมาไม่ถึง แล้วก็ไม่ไปจมอยู่กับอดีตที่ผ่านไปแล้ว นะไม่มีประโยชน์ แก้ไขอะไรไม่ได้ นะสภาวะจิตที่สามารถ อยู่กับ ตรงนี้ อยู่กับปัจจุบันได้จริงๆแล้วก็ต่อเนื่อง นานๆนะจะทำให้จิตได้พลังขึ้นมา แล้วก็ ไม่ได้อยู่ที่ไหนเลยนะ อยู่แค่ตรงนี้ที่ร่างกายนี้ นะที่ลมหายใจนี้นี่เอง นะให้เขาอยู่นิ่งๆสบายๆนะผ่อนคลาย แล้วก็ปล่อยวาง ปล่อยวางเท่าที่เราจะปล่อยได้ นะในส่วนที่เรา ควบคุมได้ นะเราก็จะไม่ไปยึดไปถือไปคิดอะไรทั้งนั้น นะทำใจว่างๆในชั่วโมงหนึ่ง ที่มานั่งอยู่ตรงนี้ นะถ้ามันหวนไปคิด ด้วยตัวมันเอง นะก็ไม่เป็นไร ก็หยุดอยู่แค่รู้ นะแล้วก็กลับมานะพาเขากลับมาอยู่กับลมหายใจ มาอยู่กับการทำงานของร่างกาย นะนั่งดูร่างกายนี้หายใจ นั่งดูร่างกายนี้แสดงธรรมะ ที่กำลังเกิดขึ้น ดับไป เกิดขึ้นนะแล้วก็ดับไปอยู่ตลอดเวลา ลมหายใจหนึ่งเกิดขึ้น ลมหายใจนั้น ก็ดับไป ในเวลาต่อไป เกิดใหม่ ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปอีก นะ เราอยู่กับเขาแค่นี้เองนะไม่มีอะไรมาก แค่ อดทนให้ได้ นะด้วยความเข้าใจ ว่า นี่มันเป็นวิธี นะที่ดีที่สุด นะที่จะทำให้จิตเขา ได้พลังชีวิตขึ้นมานะได้พลังงาน ที่เป็นของฟรี ไม่ต้องวิ่งไปแสวงหาอะไรที่ไหนเลย อยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆนะอยู่สบายๆนี่นี่เอง แต่เราได้กำไร นะไม่ต้องลงทุนอะไรเลย ได้กำไรชีวิต นะยิ่งจิตอยู่นิ่งได้นานเท่าไหร่ เราก็ได้กำไรมากเท่านั้น นะเพียงแต่ว่า เราอาจจะบังคับให้มันอยู่นิ่งๆได้ไม่นาน นะเดี๋ยวมันก็ออกไป นะออกไปอยู่กับอนาคตบ้างอดีตบ้าง โดยที่เราไม่ทันรู้ตัวนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดา ก็แค่รู้ทันนะรู้ทัน เมื่อไหร่ ก็หยุดอยู่แค่รู้ นะแล้วก็พาเขากลับมาใหม่นะพาเขากลับมาดูลมหายใจอีกครั้งหนึ่ง ด้วยความสบายใจด้วยความสุขนะที่ได้รู้ทันจิตว่าไหลไปคิด เผลอไป นะไม่เป็นไร กลับมาเริ่มต้นใหม่ด้วยจิตเบิกบานอีกครั้งหนึ่ง นะแล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆซ้ำๆซ้ำๆไปนะ อดทนไปเรื่อยๆก่อนในช่วงแรก นะจนกว่ามันจะ ถึงจุดที่มันเห็นผล นะมันมีช่วงเวลาอยู่ที่เราจะต้อง ก้าวข้าม ความยากลำบากในการปฏิบัติ นะความ คิดเยอะแยะมากมายที่มันยังจะดึงเราออกไปเนี่ย เราต้อง อดทนผ่านมันไปให้ได้นะต้อง คิดว่า นะมันเป็นการสะสมนะเป็นสิ่งที่เราต้องค่อยๆสะสม นะทั้งอุปนิสัยการปฏิบัติ ทั้ง พลังของจิตที่ต้องค่อยๆเก็บเข้าไปเก็บเข้าไป เผลอออกไปเมื่อไหร่ สิ่งที่เก็บมามันก็หายไป ก็ต้องเริ่มเก็บใหม่เก็บไปเก็บไป นะตรงนี้มันยาก กว่าที่เก็บ ให้มันทันกับที่มันเสียไป นะ แต่ ถึงวันหนึ่งนะถึงจุดหนึ่งของการปฏิบัติ เราจะสามารถเก็บได้ เร็วกว่าที่มันเสียไป นะพลังจิตที่เก็บเข้ามาจากการสงบนิ่ง มันต่อเนื่องมาก นะมากกว่าที่ จิตสูญเสียพลังไปจากการขาดสติ นะเมื่อนั้นแหละนะมันถึงจะเริ่ม เห็น ความเปลี่ยนแปลงบ้าง เป็นลำดับลำดับไป นะเริ่มเห็น ความสว่างของจิตขึ้นมาบ้าง เริ่มเห็น เริ่มชิมรสชาตินะความสุขที่เกิดจากสมาธิ ความสงบ ที่มันนิ่งนานๆ ที่มัน อยู่อย่างต่อเนื่องมีสติรู้ตัว นานๆ จนมันถึงจุดที่เรา รู้สึกดีเหลือเกินนะรู้สึกสบาย มีความสุข สะอาดประณีตนะ นะก็ต้อง ค่อยเป็นค่อยไปนะใจเย็นๆปฏิบัติสม่ำเสมอ ปฏิบัติ บ่อยๆมากๆนะปฏิบัติ จนมัน กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตให้ได้ นะนั่นแหละเราถึงจะเริ่มมี ความ ชัดเจนขึ้น นะมันเริ่มเห็นผลขึ้นก็ต่อเมื่อมันเป็นอย่างนั้น นะ เพราะฉะนั้นมาปฏิบัติกันนะอยู่กับลมหายใจไปเรื่อยๆหรืออยู่กับความรู้สึกของร่างกายไปเรื่อยๆนะให้อยู่กับเวทนาความรู้สึกตัว นะใครยังรู้สึกตัวไม่ได้ก็อยู่กับลมหายใจไป นะตลอดเวลาที่ปฏิบัติก็ รักษา ความเป็นอุเบกขาของจิตเอาไว้ตลอด นะวางเฉยนิ่ง ต่อความรู้สึกทุกชนิด นะรักษาสมดุลเอาไว้ ด้วยความ เข้าใจ นะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนเป็นธรรมะทั้งสิ้น ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ล้วนมีเหตุผลของมัน นะไม่มีอะไรบังเอิญ ไม่มีอะไรที่ อยู่นอกเหนือกฎของความเปลี่ยนแปลงความไม่เที่ยง นะสุดท้ายก็ต้องดับสลายด้วยกันทั้งนั้น ไม่มีอะไรที่จะคงอยู่ตลอดไป นะ สืบต่อการปฏิบัติไปนะ